ถามจริงแชมป์อาหารอีสานมาเปิดร้านอยู่ตรงนี้เองเหรอเนี่ย วันนี้ผมจะพาทุกคนไปกินส้มตำตรงริมทางรถไฟนี่เองครับ ถึงแล้วครับ ร้านส้มตำบึงพระนี่เป็นร้านประจำที่ผมสั่งในแอปบ่อยมาก ดูจากประวัติได้เลย แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมมาทานที่ร้านครับ ผมเลยจัดเมนูที่ชอบกินมาเลย เริ่มที่ตำปูปลาร้าหอยดองเขามีกระถินมาให้ด้วยนะ สายแซ่บแบบผมต้องบีบมะนาวไปเพิ่มแหวกช่องแล้ววางขนมจีนลงไป โอ้ยคำนี้นะ รสชาติแบบเผ็ดเปรี้ยวหวานโคตรฟินต่อด้วยตำข้าวโพดของโปรดผมโรยถั่วโรยกุ้งไปจุกๆแบบนี้เลย จัดไปคำใหญ่ๆแบบนี้เลย คือดีมาก ไปกันต่อที่ลาบหมู เริ่มจากบีบมะนาวก่อนเลย แล้วตักคำใหญ่ ๆ แบบนี้นะ โอ้ยผมอยากจะบวชให้เลยทำไมมันแซ่บได้ขนาดนี้ ไปกันต่ออย่าหยุดซุปหน่อไม้หน้าตาน่ากินมาก สเต็ปเดิมเลยครับ บีบมะนาวก่อนแล้วสวบได้ ผมขอแก้เผ็ดด้วยคอหมูย่างชิ้นใหญ่ๆน้ำจิ้มแจ่วหน่อยนะโคตรดี และอีกเมนูที่ทุกโต๊ะต้องสั่งครับต้มแซ่บกระดูกอ่อน ทุกคนดูหมูเขาสกอนเนื้อเยอะมากซดน้ำไปร้อนๆแบบนี้นะคอโล่งเลยครับใครที่เป็นสายอาหารอีสานแบบผมนะมาลองเลย ไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าคะแนนเต็ม 10 ผมให้ร้านนี้ 20 เลยครับ อร่อยจริง พิกัดร้านจะอยู่ริมทางรถไฟเลยทางเข้าสนามบินมาหน่อย ร้านจะอยู่ซ้ายมือสังเกตร้านดีๆนะครับ ระวังเลยร้านนะครับ ใครเคยมาแล้วเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อย ผมเฟรมถ้าไม่อยากพลาดร้านเด็ดในพิษณุโลกอีก อย่าลืมกดติดตามผมไว้นะครับ